สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้ง สำหรับการรีวิวเหรียญ ซึ่งวันนี้ผมยกเหรียญมาเหรียญหนึ่งซึ่งเป็นเหรียญ10 บาท เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกฉลองสิริราชสมบัติครบรอบ50 ปีกันของรัชกาลที่9ลักษณะเหรียญโดยทั่วไปนะครับ เป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสี สีขาวและสีทอง ราคา 10 บาท ไม่ขัดเงานะครับ ตรงขอบเหรียญรอบนอกนะครับ มีเฟืองจักรรูปเฟืองจักรครับ สลับเรียบ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 26 มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 8.5 กรัม ลวดลายด้านหน้าของเหรียญนะครับ โดยทั่วไปกลางเหรียญจะมี พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระพักตร์เบื้องตรงนะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยาภูติยาภรณ์ ฉลองพระองค์คุยนะครับ ภายใต้ขอบเหรียญเบื้องบน มีข้อความว่า นี่ครับ พระบาทสมเด็จปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินราช ราชาธิราชบรมนาถบพิตร ส่วน เบื้องล่างมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่9นะครับ โดยมีลายกนก ตัวนี้นะครับ คั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับล่างทั้งสองข้าง ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับจะมีตราสัญลักษณ์งานฉลองสิริราชสมบัติครบรอบ50ปี ภายในขอบเหรียญด้านขวามีข้อความเขียนไว้ว่า ฉลองสิริราชสมบัติครบรอบ50ปี ด้านซ้ายมีข้อความเขียนว่า 9 มิถุนายน พ.ศ. 2539 และเบื้องบนมีข้อความว่าการจนาภิเษก โดยที่เบื้องล่างจะมีข้อความบอกราคาไว้ว่าราคา10 บาทนะครับ ซึ่ง เหรียญนี้นะครับประกาศใช้เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม พ.ศ. 2539 นะครับ ส่วนจำนวนการผลิตของเหรียญอยู่ที่ 61,490,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยมาก เมื่อเทียบกับจำนวนของคนไทยที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ ตกเฉลี่ยแล้ว มีเหรียญละคน หรือบางทีก็ อาจจะมีไม่ครบทุกคนนะครับ ส่วนราคาหน้าร้าน ก็จะอยู่ที่ประมาณ 70 บาทครับ ต่อเหรียญ ครับราคา 70 บาทต่อเหรียญซึ่งถือว่าราคาค่อนข้างจะสูง ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับตัวนี้ นี่คือลักษณะ หลักๆของเหรียญ ประจำ วันนี้นะครับที่มานำเสนอ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ โปรดกดซับตะไคร้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตาม ไว้คลิปหน้าเราจะมีเหรียญ ที่น่าสะสม เหรียญ ที่น่าสะสมเหรียญเก่าๆสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่รุ่นเก่ามาให้ชมกัน เป็นเหรียญอะไรปีไหนพ.ศ.ไหนโปรดติดตามในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ